สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สำหรับรายละเอียดเรื่องนี้นะครับมาเคลียร์ครับ สอง คำถามนี้นะครับที่แอดมินจะนำมาเคลียร์ก็คือ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่นะครับคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ที่ไปยืนยันตัวตนแล้วเนี่ยนะครับได้รหัส มาหกหลัก เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวแอดมินจะเล่ารายละเอียดเรื่องนี้ให้ฟังนะครับเกี่ยวกับในส่วนของการใช้รหัสหกหลักนี้นะครับรวมถึงการผูกพร้อมเพย์นะครับการผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารที่เราจะใช้ในส่วนของการรับเงินสดของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเนี่ยสามารถผูกพร้อมเพย์กับเลข โทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์ได้หรือไม่เดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดเรื่องนี้ให้ฟังครับ สำหรับผู้ผ่านเกณฑ์นะครับเช็คที่เว็บไซต์แล้วก็ มีเครื่องหมายขีดถูกที่คุณสมบัตินะครับถือว่าผ่านแล้วไปยืนยันตัวตนถ้าได้ยืนยันตัวตนผ่านแล้วนะครับก็รอเปิดใช้สิทธิ์เริ่มหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับท่านใดที่ยังไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านคุณสมบัติสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้เริ่มยื่นอุทธรณ์ได้เลยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่ผ่านแล้วแล้วก็ไปยืนยันตัวตนไม่ผ่านก็รีบกลับไปดำเนินการยืนยันตัวตนให้ผ่านเพื่อที่จะทำให้ผ่านแล้วเปิดใช้สิทธิ์ได้นะครับเริ่มรอบแรกก็คือเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าเกิดว่ายืนยันตัวตนไม่ผ่านตามที่เขาระบุรอบของวันเวลาเอาไว้ก็จะต้องยกไปเดือนถัดไปนั่นเองนะครับทีนี้สำหรับในส่วนของการยืนยันตัวตนของเรานะครับคนที่ผ่านไปยืนยันตัวตนจะได้ เลขรหัสนะครับทั้งหมดหกหลักมา ซึ่งหลายท่านนะครับเม้นสอบถามว่าเอาไว้ทำอะไร คำตอบเรื่องนี้นะครับสำหรับรหัสหกหลักก็คือเอาไว้ในการใช้สิทธิ์บัตรครับ โดยที่การใช้สิทธิ์บัตรจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่เรานำไปยืนยันตัวตนกับธนาคารนะครับที่กำหนดแล้วนะครับเขาก็จะคีย์เป็นสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ให้เราแล้วก็เรารอเปิดใช้สิทธิ์ในช่วงของเมษายนเป็นต้นไปนะครับทีนี้เวลาเราจะใช้สิทธิ์อะไรนะครับเราจะต้องใช้รหัสหกหลักนี้ในการที่จะเป็นรหัสผ่านนะครับ อย่างเช่นเราใช้บัตรประจำตัวประชาชนรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค เขาเสียบเข้าไปในเครื่องแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องมีการให้เราเนี่ยใส่รหัสหกหลักเพื่อที่จะยืนยันตัวตนของเราเองว่าเราจะซื้อของตรงนี้นะครับยืนยันเป็นรหัสยืนยันในบัตรนะครับยืนยันบัตรเราว่าเราใช้สิทธิ์บัตรคนจนแล้วนะนะครับอันนี้ก็คือวิธีการนะครับทำไมถึงมีรหัสหกหลักเอาไว้ให้เราแล้วก็อีกวิธีหนึ่งเขาอาจจะใช้ในส่วนของการสแกนใบหน้าก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีรหัสหกหลักสามารถที่จะดำเนินการใช้สิทธิ์อะไรเนี่ยนะครับเราก็จะต้องใส่รหัสเพื่อที่จะ เปิดสิทธิ์ในบัตรแล้วก็ยืนยันว่าเราเป็นผู้ใช้บัตรนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับว่าทำไมรหัสบัตรหกหลักเนี่ยนะครับทำไม จะต้องมีแล้วเอาไว้ใช้ทำอะไรคำตอบก็คือตามนี้เลยนะครับทีนี้รหัสหกหลักนี้นะครับไม่สามารถไปใช้กับตู้ เอ ที เอ็ม ได้ย้ำรหัสหกหลักนี้ไม่สามารถที่จะไปใช้กับตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารใดไม่มีนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับ ในส่วนของรหัสหกหลักนี้นะครับจะต้องดำเนินการใช้กับบัตรประจำตัวประชาชน ในส่วนของการใช้ซื้อของแทนเงินสดเท่านั้นนะครับ แล้วที่สำคัญบัตรคนจนนะครับแบบสิทธิ์ใหม่รายใหม่เนี่ย จะใช้สิทธิ์ของบัตรประจำตัวประชาชนในการดำเนินการแล้วที่สำคัญก็คือว่าไม่สามารถที่จะนำไปเสียบที่ตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อกดเงินสดอะไรไม่ได้นะครับแล้วรหัสใส่เข้าไปกดตามตู้ เอ ที เอ็ม อย่างนี้ไม่ได้ทำไม่ได้นะครับใช้เฉพาะการใช้จ่าย ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนโดยที่ใช้แทนเงินสดเท่านั้นนั่นเองนี่คือรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของรหัสบัตรหกหลักชัดเจนนะครับทีนี้ครับต่อมาครับสำหรับในเรื่องของการผูกพร้อมเพย์ครับสำหรับการผูกพร้อมเพย์หลายท่านก็ยังสับสนแล้วก็ยังงงแล้วก็สำหรับพร้อมเพย์เนี่ยนะครับก็ยังสอบถามกันอยู่ว่าเอ๊ะ ใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์แทน เลขบัตรประจำตัวประชาชนได้หรือไม่คำตอบก็คือไม่ได้ครับย้ำไม่สามารถที่จะผูกพร้อมเพย์ กับเลขเบอร์โทรศัพท์ได้ถ้าเกิดว่าเราจะเอาสิทธิ์ที่เป็นสิทธิ์เงินสดนะครับสิทธิ์เงินสดจากสิทธิ์บัตรคนจนรายใหม่ ไม่สามารถทำได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาให้เงินสดเนี่ยนะครับจากสิทธิ์คนจนรายใหม่เนี่ยเขาจะให้ เวลาโอนก็คือเขาจะโอนผ่านเลขพร้อมเพย์ เลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นย้ำเขาจะโอนที่เลขพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราเท่านั้นเขาไม่ได้โอนเข้าเลขพร้อมเพย์โทรศัพท์นะครับเพราะฉะนั้นเบอร์โทรศัพท์ไม่สามารถผูกพร้อมเพย์รับเงินของสิทธิ์บัตรคนจนรายใหม่ได้นะครับจะต้องเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นที่จะผูกพร้อมเพย์กับบัญชีที่เราใช้อยู่เพื่อที่จะรับสิทธิ์เงินสดของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายใหม่ได้นั่นเองนี่คือเคลียร์ทั้งสองคำถามแล้วก็มีสองคำตอบให้ ก็ยึดคำตอบนะครับตามที่แอดมินได้ชี้แจงเลยครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสวัสดีครับ